นี่นะครับเราอยู่ที่ข้างวัดป่าช้าจีนนะครับบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมเราจะเอาของบริจาคมาให้นะครับ มีใครอยู่มั้งครับ อ๋อโอเคครับนี่มาเอาของให้ครับให้นะ นี่กันนะ
นะ
ใช่ครับเดี๋ยว พอดีฟังวันนี้นะครับฟังวันนี้เป็น ตั้งรับตั้ง สบายก็สร้างนักสูงกันนะ ตั้งนี้ ไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซอยหลวงลืมครับ ไปตามหาปลาเวียงกันครับ เราเข้ามาสุดซอยหลวงลืมเลยนะครับน่าจะเป็นบ้านหลังนี้นะครับเฮ้ยปลาเวียง ปลาเวียงอยู่ไหมครับ พบแล้วครับ
ที่การลมเล่น
ถึงแล้วครับบ้านปลาเวียงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เอาข้าวมาให้ ไป นี่เอากระสันมาครับใช้นะนี่ใช้ก่อนนะครับ
คุณค่ะ
ซึ่งนี่ตั้งก่อนตั้งก่อน
คุณค่ะ
กี่คนเดี๋ยวปลาเวียง
ผมมัดซีจะมาในบ้านตุบ้านกู
สี่คน อ๋อ
กิน
นี่ตอนนี้อยู่ในตุกเกอร์เลยนะ
งานอยู่นี่คุณลูกก็ทำงานสถานที่ หยิบ ยิบซ้ำได้ป่ะ อายุ ได้บ้านได้ไงมันผล ตามเป็นแต่นะ
อันนี้ปลาเวียงชวนขึ้นมาเลยสภาพบ้านข้างบนนะครับ
ไม่มัน นี่นะเสียมัน ไปก่อไม้ปะเนี่ยมาไว้ไม้ไม่พอถูก
อ๋อ ปลูกมาแล้วนะ
บ้าน การบอลังคามดีเลยมึงใส่
หลังคาก็ไม่ช่วยทำให้เหรอ
ลูกสาวทำมา มีอะไรมันเราไม่ แต่ก็เป็นนี่เป้
อ๋อ
ไม่มาอยู่นั่นนะ
ครับ ลบก่อนนะครับลบก่อนครับลบก่อนครับ คนสตูลใช้ชีวิตไม่ประมาทการอย่าตกครับ